มองดูโลกเศรษฐกิจของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจในประเทศ ภาคการผลิตจะประกอบไปด้วยภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และบริการ การพึ่งพาอาศัยกันระหว่างภาคการผลิตและภาคครัวเรือน ภาคการผลิตจะอยู่ได้ด้วยภาคครัวเรือน หากไม่มีผู้บริโภคแล้ว ภาคการผลิตก็จะไม่ได้ผลตอบรับคือกำไร ทำให้ธุรกิจบางประเภทต้องเลิกกิจการไป แม้ภาคการผลิตจะขึ้นอยู่กับภาคครัวเรือนในแง่ของรายได้และกำไร แต่ภาคครัวเรือนก็จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยภาคการผลิตในแง่ของสินค้าและบริการเช่นเดียวกัน การพึ่งพาอาศัยระหว่างการผลิตด้วยกันเอง การพึ่งพาอาศัยของภาคเกษตรกรรม สามารถพิจารณาได้สองประเด็น การพึ่งพาระหว่างภาคเกษตรกรรมด้วยกันเอง ยกตัวอย่างเช่น การเพาะปลูก อาจต้องพึ่งพาปุ๋ยจากมูลสัตว์ ซึ่งมาจากการเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์อาจต้องพึ่งพาอาหารสัตว์ต่างๆ มาจากการเพาะปลูก และการประมงอาจต้องพึ่งพาอาหารจากการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์นั่นเองค่ะ การพึ่งพาอาศัยระหว่างภาคเกษตรกรรม กับภาคอุตสาหกรรมและบริการยกตัวอย่างเช่น ชาวนาต้องพึ่งโรงสีข้าวเพื่อนำข้าวเปลือกไปขาย เกษตรกรต้องพึ่งพาเทคโนโลยีต่างๆจากภาคอุตสาหกรรม เพื่อลดต้นทุนการผลิต ชาวนาชาวไร่ชาวสวนต้องพึ่งพาพ่อค้าคนกลางที่รับซื้อ หรือพึ่งพาตลาดที่จะรับสินค้าตนเองไปขาย เกษตรกรทั้งชาวนาชาวไร่ชาวสวนผู้เลี้ยงสัตว์และผู้ทำประมง ต้องพึ่งพาธุรกิจ การพึ่งพาอาศัยระหว่างภาคอุตสาหกรรมด้วยกันเอง ยกตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมผลิตบะหมี่สำเร็จรูป ต้องใช้แป้งข้าวเจ้าซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ผลิตจากอุตสาหกรรมผลิตแป้ง และอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ ที่ต้องซื้อชิ้นส่วนรถยนต์จากอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนนั่นเองค่ะ การพึ่งพาอาศัยระหว่างภาคอุตสาหกรรมกับภาคเกษตรกรรมและบริการกล่าวคือ ภาคอุตสาหกรรมต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรมต้องพึ่งพาตลาดจากภาคบริการ และภาคอุตสาหกรรมทุกประเภทต้องอาศัยการขนส่งวัตถุดิบเพื่อป้อนโรงงานและขยายสู่ตลาด การพึ่งพาอาศัยของภาคบริการ เราสามารถพิจารณาได้สองประเด็น การพึ่งพาอาศัยระหว่างภาคบริการด้วยกันเอง เช่น การท่องเที่ยวจะต้องอาศัยธุรกิจ โรงแรม การสื่อสาร การขนส่ง ภัตตาคาร การแพทย์ การขายปลีก และสปา เป็นต้น การพึ่งพาอาศัยระหว่างภาคบริการกับภาคเกษตรกรรมและภาคอุตสาหกรรม เช่น ธุรกิจขายปลีกต้องพึ่งพาอาหารจากภาคเกษตรและสินค้าอุปโภคต่างๆ ธุรกิจการขนส่งและสื่อสารต้องพึ่งพาอุตสาหกรรมชิ้นส่วนและอิเล็กทรอนิกส์ ธุรกิจภัตตาคารต้องพึ่งพาอาหารจากภาคเกษตรกรรมและภาคอุตสาหกรรม วันนี้ก็จบไปแล้วกับเรื่องการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจในประเทศ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย